ท่านผู้โชคดีคนต่อไปนะคะคุณก๊อตจิค่ะนานี้มา
เอาโอเคครับมา
อ้าว มาดูมา
<laughs>
ผิดคน
ดูมาดู
เราเล่นครับ
โอ้
อ่า
ย อุ้ย
อืม
สดชื่นโชคดีนะคะอ่ะโอเคยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะค่ะ อย่าลืมนะคะไปซื้อกันได้นะคะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะที่เป็น toner mist ของเรานะคะแล้วก็มี Limited Edition Box Set นะคะก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะใน Lazada นะคะตอนนี้ค่ะมาลองเล่นเกมกันหน่อยกรุบกริบกรุบกริบแบบน่ารักนะคะเกมนี้ค่ะเกมนี้มีชื่อว่าฉันคืออะไร ฉันคืออะไรก็คือว่าเดี๋ยวจะรับหน้าที่เป็นคนเล่นเกมเองนะคะรับหน้าที่เป็นคนเล่นเกมเองนะคะน้องวินนะคะจะต้องใบ้นานี้จะต้องใบ้นะคะใช้สามคำเท่านั้นนะคะในการใบ้ให้ดิฉันตอบให้ได้นะคะว่ามันคืออะไรตรงนี้นะคะสามคำเท่านั้นหนูต้องแข่งกันเพราะว่ามีบทลงโทษด้วย
อ่า อ๋อครับ โอ้
มีบทลงโทษด้วยเดี๋ยวเราจะให้น้องวินเล่นก่อนนะคะให้น้องวินเล่นก่อนนะคะว่าคืออะไรหมวดนี้เราจัดหมวดมาแล้วอันแรกนี่จะเป็นหมวดอาหาร
อืมครับ
ถนัดแน่นอนนะคะถนัดแน่นอนทุกคน
<laughs> ทุกคนฟังก่อน
ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ทุกคนช่วยกันช่วยกันช่วยกันเผื่อว่าช่วยช่วยทายได้นะคะมาเตรียมจับเวลานะคะมีคำละหนึ่งนาทีนะคะคำละหนึ่งนาทีคำแรกจ้ะหนึ่งอะไรนะคะทั้งหมดหนึ่งนาที
โอเคโอเค ได้ครับ ทั้งหมดหนึ่งนาทีโห
ห้าคำห้าคำหนึ่งนาทีเร็วมากโอเคพร้อมนะเตรียมตัวจับเวลานะหนึ่งสองสาม
ห้าคำ ได้เลยครับ พร้อมครับ โห ชอบกินมาก
ชอบกินมากนี่สามคำอะไรชอบกินมาก
ผมชอบกินมาก
สองสาม
กะเพราเนื้อ
กะเพราถูก
กะเพราหมูสับ
ถูกต้องครับ
ว้ายเออเออช่วยกันนะช่วยกันนะ ไป สามคำนะสามคำ
เป็นเส้นๆใส
วุ้นเส้น
ๆไม่ไม่ไม่
เป็นเส้นเส้นใสๆวุ้นเส้น
มีกุ้งมีปลาหมึกมี
ยำวุ้นเส้น
มีทะเลมีทะเล
เซี่ยงไฮ้วุ้นเส้นเส้นใสๆอะไรวะ สุกี้สุกี้ทะเล
สุกี้ ถูกครับ
เร็ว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 บอกใครบอกตัวเอง อะไรผัดผัดก๋วยเตี๋ยว
ถูกครับ
ไข่เจียวเหรอ เฮ้ยเก่งมากไป
ประตูผี
ผัดไทย
ถูก
เร็วเร็ว บอกใคร
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนซาชิมิ ซูชิ
ซูชิ
เก่งมาก อุ้ย
โอ้
ไข่เจียวคุณขา มันแบบมันยังไม่ได้พูดออกมาไข่เจียวเขารู้เลยเนาะเส้นเส้นใสๆหิวมากพูดความจริงออกมาแล้วว่าตอนนี้หิวมากเมื่อกี้หนูกินไปสี่กล่องนะพี่เห็นข้างบนยังหิวมากอยู่
แล้วทุกคนรู้เลยอ่ะ เก่งมาก ครับ เริ่มหิวอีกแล้วเดี๋ยวไปกินต่อ
เริ่มหิวแล้ว นานี้
ครับ
โอเคนะ
มาครับเออคือคือต้องพูดสามคำเหรอครับ
โอเคเห็นตัว สามคำพยายามพูดให้ได้สามคำหนึ่งจะใส
ครับ
เส้น
อ๋อได้ครับมามามา
ทะเลหรือว่าอะไรเงี้ยนะสมมติอะเนาะโอเคพร้อมเตรียมตัวช่วยกันนะหนึ่งสองสาม
มา อยู่บนฟ้าครับเดี๋ยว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 
ปลาเอ้ยอะไรวะนก อะไรวะ
เป็นเป็นเป็นอยู่
สายไหม อะไรวะ
เอ้ย
อะไร
คนอ้า
ข้ามก่อนไข่เจียวอะไรวะ
ผมไม่ไม่เก่งอ่ะ
เออพูดออกมา
โอ้ยแบบเป็น
อะไร
ชิคเก้นแล้วก็ร้อน
โอ้โห
ไก่ ไก่ทอด
ร้อนครับ
ไก่ย่าง ไก่ย่างเออเออ
ไก่ย่าง
เป็นแบบชิ
อุ้ยอันนี้อยู่อยู่ทะเลครับแล้วก็เอาไปเอ้ยมันก็มันต้องไปยังไงอ่ะ
เอออะไรพูดมาพูดมาปลาหมึกกุ้ง
แล้วก็ แล้วก็ไปผัด
ปลาหมึกผัดชา
แล้วก็ทอด
ปลาหมึกผัดไข่เค็มปลาหมึกทอด
โอ้
กุ้งทอดทอดมันกุ้ง อะไรข้าม
โอเคครับข้ามเลย
เออเอออะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้เป็นวงกลมตัดแบ่งกันไว้กินปาร์ตี้ครับ
พิซซ่าพิซซ่าเออโอเคมาเร็วเร็ว
โอ้ยอันนี้กินชอบกินเวลา กับเพื่อนโอ้ยมันมันใบ้เกินสามคำหมดเลยอ่ะ
เอออะไรอะไร เออพูดมาพูดมาเร็ว
เป็นหม้อเป็นหม้อ
หม้อสุกี้
ไม่ใช่
ชาบู อะไรฟองดู
ไม่เหมือนไม่เหมือนชาบูตรงข้ามกับชาบู
อะไรวะหมูกระทะ
เออ
แล้วทำท่าอย่างเงี้ยเนี่ย ฉันนึกว่าเอาไปลวก
นี่ไงพริกพริกหมู
นึกว่าเอาลงไปลวกอืมอะไรนี่อะไรโอเคไข่ดาว
ไข่ดาวอยู่บนฟ้าไง
ครับ อ่า
ทำให้มันมีไข่ออกมาก่อนเธออันนี้อะไรอีกอันนึงอยู่ในทะเลหอย
หอยทอดครับ
อยู่ในทะเล
ทอดอืม
อืม
ตายตายเธอแก้ตัวมีอันใหม่
คุณครับ
ตำนานบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้นคุณค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของอาหาร
ครับ
คราวนี้เนี่ยเป็นเครื่องใช้บ้างเป็นหมวดเครื่องใช้ภายในบ้านแต่ว่าต้องเป็นการวาดรูปนะเดี๋ยวให้น้องวาดรูปและเดี๋ยวเราช่วยกันทายเหมือนเดิมนะคะคุณค่ะโอเคพร้อมนะเอาให้นานี้เล่นก่อน
อ่าโอเคครับ
มาครับ
โอเคครับได้เลย
นานี้เล่นก่อนเป็นหมวดของนานี้โอเคกูเตรียมตัวแล้วนานี้เล่นก่อนพร้อม
ผมแก้ตัว
หนึ่งสองสาม หมีหมูไอ้เครื่องใช้อะไรวะเตียง อะไรวะ
นี่นี่ครับนี่ครับ
หมอนข้าง รองเท้าใส่ในบ้าน
ถูกครับเฮ้ยถูกโอเคโอเค
เออเออรองเท้าใส่ในบ้าน อะไรทีวี
ถูก
ทีวีเก่งเก่งฉันเก่งเออวันหลังฉันเล่นเกมเองแล้วผู้โชคดีไม่ต้องเล่นเออมีอะไรอีกเร็ว อะไรวะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ติดเปล่า
แป๊บนึงนะ เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่
อะไรไม้กวาดไม้กวาด
ไม่ใช่แบบนี้แป๊บนึงนะครับ
เอออะไร พัดลมพัดลม
โอ้ยแป๊บนึง
เอออะไร
มันเวลามันเร่งอะครับ
เออตื่นเต้น
เนี่ย
เร็ว
เอาแบ่งอีก
อะไรวะ
เนี่ย
ไม้ตียุงข้าม
ข้ามข้ามเลยข้าม
ข้าม ไม้ม็อบไม้ม็อบ ที่ปัดฝุ่นไม้ปัดขนไก่
ใช่ใช่
อุ้ยเออ
อะไร
ไม้กวาดกระเป๋าว้ายอะไรตำรวจอะไร
ตะหลิว
ตะหลิว ไม่เหมือนตะหลิวเลย
ผมรีบอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
แอร์เออโทษที
โอแอร์ครับแอร์
อ๋อแอร์เลยอันนึงเป็นแอร์อะ
อ๋อโทษทีครับ
รอบนี้ของน้องวินนะของน้องวินนะมาเตรียม
อย่าคาดหวังกับผม
โอเคเตรียมตัวพร้อมหนึ่งสองสาม
มาครับ โห
อะไร ปฏิทินว้ายปฏิทินฉันเก่ง ต่อไป
โอ้
ตื่นเต้น ตื่นเต้นไม่ใช่อะไรเวลาไลฟ์จะหมด ทีวี ไมโครเวฟเออไมโครเวฟเอ้ย วินวาดไม่พูดอะไรเลยนานี้วาดใบตลอด ตู้เย็นเฮ้ยทำไมมันง่ายอ่ะ
จริงครับ
ทำไมมันง่ายอ่ะ
ไม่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 
น้องวินกินเก่ง อันนี้ง่ายสุด น่ารักสุดท้ายค่ะ ไม้กวาด
ทำไมวินดูไม่รีบเลยอะครับ
เออโอ้
อีบ้า
<laughs> ทำไมผมดูรีบจังเลยอะ
เฮ้ย
ไม่แต่โหมดผมมันง่ายกว่านะ
เก่งมากชัดมากน้องวินเป็นคนชนะไป
เอ
คนแพ้ถูกลงโทษเลยจ้าขอกล่องลงโทษเลยจ้าคนแพ้นะจ้าจะต้อง
๊
เกิดอะไรขึ้น
หยิบหน้าอีโมติคอนนะคะเสร็จแล้วก็ให้ทำหน้าตามอีโมติคอนนี้นะคะทั้งหมดสามรูปจ้าไปเลยขอดูรูปแรก
อ่าขอบคุณครับ
ขอดูรูปแรก เฮ้ยเป็นหน้าแบบน่าสงสารหนึ่งสองสามทำกับกล้องไหนยกเลยจ้ายกมือเลยกล้องนี้งุ้ย
ต้องต้องทำใส่กล้องหน่อยครับ
โอเค นะคะ
รูปเดียวใช่ไหมครับอ๋อสามรูปเหรอครับ
สามรูปจ้ะ สามรูปรูปต่อไป
อุ้ย
เอ้ยรับลิ้นหนึ่งหนึ่งสองสาม เร่เอ้ยต่อไปจ้ารูปที่สาม
แต่
รูป
อะไรอ่ะ
อืม
สุดท้ายโอ
อุ้ย้ อันนี้เคยทำแล้วจำได้
โอ้ยหนึ่งสองสามอุ้ยเอามือเข้ามาเอามือเข้ามาทำหัวใจ mini heart ข้างๆด้วยจะได้เหมือนส่ง
mini heart mini heart
งุ้ย
เออ
มีเหลือไหม
ครับ อาวินวินบ้างวินบ้าง
อ้าว
อันหนึ่งอันหนึ่ง
วินบ้าง
แล้วผมเล่นเกมชนะทำไมเนี่ย <laughs> อ๋ออัน
อันอันเดียวอันเดียวอัน
เอา
เดียวเหรอ
เดียวอันเดียวอืม
วินบ้างวินบ้างอ่ะวิน วินบ้างอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ซ้ำซ้ำเหรอ
นะ อยากให้ทำหน้างุ้ยอ่ะงุ้ยอ่ะ หน้างุ้ยอ่ะ
งูเหรออันไหนอันไหน
หน้างุ้ยอ่ะ
นี่ไง
ทำหน้านี้ดีกว่า
<laughs>
อันนี้ได้ไหมอันนี้อันนี้
อันไหนเอาอันไหน อ๋ออันนี้โอเค
อ่าทำทำ
เออเราไม่ต้องมีมือใครอ่ะนานี้มาทำเป็นมืออย่างนี้
นี่
เอาผมก็เป็นมือเหรอ
นานี้ นานี้ทำเป็นมือข้างหลังโอเคเออ
เนี่ย
โอเคพร้อมหนึ่งสองสาม น่ารักโอเคขอบคุณค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน